เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินคนเกิดวันอาทิตย์ถือได้ว่าไม่มีปัญหาคุณยังหาเงินได้เข้ากระเป๋าเยอะแยะมากมายได้อย่างสบายใจแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินหน่อยก็ดีเรื่องของการงานการงานของคุณโดยภาพรวมถือว่าดีมากติดต่อซื้อขายเจรจาสิ่งใดได้ผลตอบแทนอย่างดีที่สุดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องทำให้คุณทั้งสองคนต้องแยกจากกันได้ส่วนคนโสดมองซ้ายมองขวาอยู่ดีๆก็มีคนแอบมารักโดยไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์จังหวะนี้คุณจะมีเงินเข้ามาเยอะแยะมากมายซื้อง่ายขายคล่องทำธุรกิจค้าขายใดๆก็มีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายเงินอู้ฟู่กำไรเยอะแยะเลยทีเดียวเรื่องของการงานการงานของคุณบรรยากาศในที่ทำงานแฮปปี้คุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่งานที่คุณตั้งใจและทุ่มเทจะเข้ามาและจะประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักจะได้วางแผนเรื่องของอนาคตเป็นที่ตกลงกันอย่างชัดเจนส่วนคนโสดตอนนี้ลองสังเกตดูดีๆคนรอบตัวของคุณมีใครบางคนที่แอบปลื้มคุณอยู่หรือเปล่าสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินคนเกิดวันอังคารการเงินของคุณมีค่าตอบแทนในการทำงานเป็นอย่างดีถ้าคิดจะลงทุนอะไรให้รอบคอบอย่าเพิ่งลงทุนในช่วงนี้เพราะมีความเสี่ยงเรื่องของการงานการงานของคุณกว่าจะอะไรจะประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่ายคุณต้องสู้และฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีไม่มีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องเกิดการแตกแยกกันส่วนคนโสดตอนนี้อยู่คนเดียวดีกว่ายังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินคนเกิดวันพุธช่วงนี้ขาขึ้นเลยทีเดียวเงินเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเรื่องของการงานการงานของคุณยังประคับประคองงานต่างๆไปให้ดำเนินต่อไปได้แม้จะมีปัญหาบ้างก็ตามแต่ทุกอย่างลงตัวเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังไปได้เรื่อยๆนิ่งๆไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นคุณและคนรักทั้งสองคนโฟกัสเรื่องงานมากกว่าส่วนคนโสดไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของคุณสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินของคุณขยันทุ่มเทมากเท่าไหร่คุณก็จะมีเงินเก็บมากเท่านั้นเรื่องของการงานใครที่มีกิจการหรือทำธุรกิจค้าขายจังหวะนี้ลูกค้ามาติดต่อเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักเหวี่ยงกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ทุกอย่างลงตัวส่วนคนโสดหากหวังอะไรก็จะได้เจอรักแท้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีโชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง จึงไม่เยอะมากแต่ก็เป็นค่าตอบแทนที่ดีมากเลยทีเดียว เรื่องของการงานช่วงนี้ดวงดีดีมากดีเวอร์ ผู้ใหญ่และเจ้านายเอ็นดูให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือและสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรถาโถมเข้ามามากแค่ไหน คุณทั้งสองคนก็ยังจับมือยืนเคียงข้าง ไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักคนต่างวัย แต่อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์บุญพาวาสนาส่งช่วงนี้คุณจะได้กุศลแรงๆเงินหลั่งไหลมามากมายเลยทีเดียว เรื่องของการงานคุณจะต้องสู้ไม่ต้องถอยปัญหาอะไรมามากมายแค่ไหนคุณอย่าท้อจงผ่านมันไปให้ได้ เพราะไม่นานความสำเร็จก็จะเข้ามาเยือนคุณแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะมาสั่นคลอนความรักของคุณได้ ส่วนคนโสดทำงานก็แทบจะหมดแรงอยู่แล้ว เลยไม่มีอารมณ์ที่จะไปหาใครเลยในตอนนี้ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ